ได้นะขออนุญาตรีวิวน้องนะคะเนี่ยคือติดตัวไฮไลท์นะคะไปทั้งหมดหกชิ้นนะคะด้านข้างสองด้านด้านหลังลองหมุนหมุนให้พี่หน่อย สวยอะลองหวีแบบคือมันใช้ชีวิตได้ปกติเลยนะสะบัดอะไรได้หมดเลย <laughs> น้องแวะมาหาที่ร้านก็เลยแบบว่ามาดูตัวช่อไฮไลท์ด้วยนะคะเนี่ยเราสามารถที่จะหวีรวมกันกับผมของเราได้เลยนะคะผมของของน้องเป็นผมตรงสีดำนะคะแล้วก็ใช้ตัว two-tone สีชมพูนะคะทั้งหัวเลยคือสวยนะ ดูแบบไม่ต้องไปไฮไลท์ให้เสียผม <laughs> สวยมากเลย ดูแบบพิวๆหนักไหม
ไม่ค่ะไม่หนักเลยสวย
เนาะ ดูสวยนะขอด้านข้างหน่อยสวยดี <laughs> อืมฝั่งนี้ก็สวย มันแบบดูแบบมันมันเหมือนเรากัดไปเลยเนาะ ใช่
สีสวยมากเลย
ค่ะสวยดูแบบเหมาะ
มันไปกับผมหนูพอดีผมหนูยาว
ใช่ ฝั่งนู้นด้วยอีกข้างหนึ่ง <laughs> ขอทุกมุม <laughs> ใครอยากได้ก็ทักแชทมาได้เลยนะคะรุ่นนี้เราทั้งหัวร้อยห้าสิบบาทเองนะคะคือแบบมันเป็นงานที่เราสามารถที่จะรีดได้อะไรได้ด้วยเนาะแล้วก็มัดรวบรวมกับผมของเราได้นะคะอย่าง บางคนเขาไปเปียไปไปมัดไปอะไรเงี้ยมันก็จะเก๋ๆไปคือขึ้นอยู่กับเราเล่นแต่บางคนเขาก็ปล่อยแล้วก็แบบเวลาเราสะบัดเราอะไรเนี่ย มันมันดูธรรมชาติเนาะ
สวยมากเลย
เนียน สวย <laughs> สวยจริง
สวยจริงค่ะเนี่ยผมยาว
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะสวยดีเนาะมันก็จะดูซอฟต์ยิ่งเมื่อกี้ข้างหลังแบบสะบัดสะบัดนะสวยมาก ใช่ธรรมชาติเนียน